สวัสดีค่ะทุกคนมาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันเช่นเคยนะคะ ขอเช็คพลังงานคุณหน่อยเนาะ พลังงานสิบไม้เท้า ราชาเหรียญและพลังงาน เก้าดาบนะคะ มันเป็นพลังงานที่สื่อว่าตอนนี้กำลังแบกรับภาระความรับผิดชอบ อะไรอยู่เพียงลำพังหรือเปล่านะคะ ภาระความรับผิดชอบอาจจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเงินหรือแม้แต่ ในเรื่องของความคาดหวังจากคนอื่นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนอื่นที่เขามองมาที่คุณน่ะมันเหมือนคุณดูนิ่งอ่ะ เขาก็จะมองว่าคุณยังไหว แต่ในใจคุณน่ะถ้าเห็นพลังงานของเก้าดาบ คือมันเหมือนกับว่ามีแรงกดดัน มีความกดดันต่างๆเข้ามา บางครั้งคุณก็คิดวนซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะพลังงานของราชาเหรียญมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันต้องได้สิ เออ นะคะ คือเป็นความที่คุณมั่นใจว่าครั้งเนี้ยสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ เพราะคุณเต็มที่กับมันแล้วอ่ะ มันจะต้องไม่ล้มเหลว มันจะต้องทำได้ มันจะต้องสมบูรณ์แบบนะคะ ซึ่งความที่คุณต้องการที่อยากจะให้มันสมบูรณ์แบบเนี่ยก็เป็นได้ มันอาจจะนำพามาซึ่งความเครียดให้กับคุณก็เป็นได้นะคะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้พลังงานไพ่ที่อยากจะสื่อ กับคุณนะคะ อยากจะให้คุณมองในสภาวะที่ ในความเป็นจริงนะคะ คนเราก็มีทั้งในสภาวะที่เดินวิ่งนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะนี้มาในมาตลอด ช่วงระยะเวลา ที่คุณ ตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่งแหละ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังกับมันว่า มันจะต้องออกมาในลักษณะที่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะเป็นความคาดหวังของคนอื่น ก็ตามแต่นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณวิ่งคุณเดิน แต่คุณอาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือการหยุดบ้าง หยุดพักบ้าง เพื่อที่จะให้ตัวคุณเองไม่อยู่ในสภาวะที่ เครียดจนเกินไปนะคะ ไพ่ตัวนี้เหมือนเตือนขึ้นมาแหละนะคะว่า ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่ แบกรับภาระความรับผิดชอบต่างๆ และ ตั้งใจทำสิ่งต่างๆ อยากจะให้มันออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่บางครั้งอาจจะลืมไปว่า แท้จริงแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ซึ่งเพราะความต้องการที่อยากจะให้มันออกมาดีเนี่ยแหละ มันเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะเครียดกับสิ่งสิ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเนาะเรื่องราวที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ อะไรมันคือสิ่งที่ควรที่จะคุณควรที่จะจัดการ เป็นอันดับแรกกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้เพราะมองดูแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังเครียดอยู่เลยนะในช่วงเนี้ยนะคะทีนี้เรามาดูว่าข้อความไพ่อยากจะสื่อสารเป็นเรื่องราวอะไรถึงคุณในการจัดการกับความเครียดกับภาระปัญหาต่างๆที่คุณกำลังแบกรับอยู่ในตอนนี้นะคะเรามาดูกันเนาะอืมพลังงานของห้าถ้วยนะคะสื่อว่ามันอาจจะมีบางเรื่องอะในอดีตที่คุณเคยทำอาจจะเป็นงานชีวิตส่วนตัวหรือแม้แต่ความสัมพันธ์เถอะนะคะมันเป็นความผิดหวังถ้ามองมันเหมือนกับว่ายังยึดอยู่กับอดีตน่ะบางครั้งนะสิ่งสิ่งเนี้ยพลังงานสิบไม้เท้าราชาเหรียญกับเก้าดาบเนี่ยอาจจะสื่อได้ว่าคุณทำเต็มที่แล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่คืบหน้ามันก็ยังไม่ก้าวไปข้างหน้ามันก็ยังไม่ได้ผลตามที่คุณคาดหวังมันอาจจะเป็นเนี่ยนะคะการที่คุณยังยึดติดอยู่กับความผิดหวังในอดีตตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่มันทำให้คุณเก็บเอามาคิดเก็บเอามาเครียดแล้วกลายเป็นความกลัวความกลัวในที่นี้อาจจะสื่อถึงว่ากลัวว่าจะพลาดเหมือนในอดีตก็เป็นได้เลยกลายเป็นความเครียดความกดดันให้กับตัวคุณเองตัวนี้ก็เป็นได้นะคะเรามาดูต่อนี่พลังงานของ The Chariot ชาวราศีกรกฎเนาะเป็นข้อความที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณนะคะว่าอย่าให้อดีตนะมายึดสิ่งที่คุณจะทำหรือมายึดชีวิตมายึดความรู้สึกคุณไว้เพราะถ้าคุณปล่อยให้อดีตน่ะเป็นตัวยึดความรู้สึกหรือชีวิตคุณในปัจจุบันน่ะแน่นอนนะคะการที่จะเดินไปข้างหน้ามันก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะเรายังจมอยู่กับอดีตเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่จึงเป็นอะไรที่บอกว่าอยากจะให้คุณน่ะปล่อยอดีตหรือปล่อยวางในอดีตให้อดีตเป็นเรื่องของอดีตไปอาจจะเก็บเอามาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะให้คุณน่ะเดินไปสู่เส้นทางข้างหน้าที่คุณอยากจะไปที่คุณอยากจะเป็นเพื่อที่จะได้ไม่เก็บเอามาคิดมาเครียดจนบางคืนนอนไม่หลับเกิดสภาวะความเครียดก็เป็นได้นะคะเนี่ยพลังงานของ The Death ขึ้นมาพลังงานของชาวราศีพิจิกเนาะซึ่งเป็นอะไรที่บอกชัดเจนนะคะว่ามันมาถึงเวลาที่คุณควรที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะนะคะอดีตที่มันเคยทำให้คุณเครียดอดีตที่มันทำให้คุณน่ะอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรเต็มที่แล้วนะคะซึ่งคาดหวังว่ามันจะสมบูรณ์แบบแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะเพราะความยึดติดอยู่กับอดีตมันทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่บางทีเกิดความเครียดเกิดการนอนไม่หลับอืมไพ่จึงบอกว่ามันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ตัวคุณน่ะปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองอ่ะพยายามปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนะคะเพื่อที่จะให้คุณมีพลังในการที่จะพยุงตัวเองเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงโดยที่ไม่มีอะไรมาฉุดคุณ ให้มันรู้สึกว่าหยุดอยู่กับที่หรือว่าพยายามเต็มที่แล้วแต่ยังไปไม่ถึงไหนเลย อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของ The Hierophant ชาวราศีพฤษภเนาะนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่บอกว่าเมื่อคุณไม่ยึดติดกับอดีตเชื่อเถอะค่ะนะคะ พลังงานที่มันคู่ควรกับคุณน่ะจะเข้ามาหาคุณจะเข้ามาทดแทน ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นวันที่คุณบอกกับตัวเองว่า โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่คุณน่ะไม่จมอยู่กับอดีต มันโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่คุณมูฟออกจากอดีต ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะเริ่มรับสิ่งใหม่ๆ มันทำให้คุณ พอคุณไม่มีพลังงานในอดีตมาเป็นตัวฉุด การที่คุณจะไปข้างหน้าแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ พอเราไม่มีความกลัวในเรื่องของความผิดหวังเหมือนในอดีต แต่เราเก็บเอามันมาเป็นบทเรียนและประสบการณ์ มันก็จะทำให้คุณน่ะนะคะ ไปข้างหน้าในสภาวะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนน่ะ อืม นะคะ นี่นะคะ The Lover พลังงานทางเลือกนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าทางเลือกเนี้ยนะคะ เป็นอะไรที่อยากจะสื่อถึงคุณชัดเจนมากเลยนะคะ The Lover Judgment เข้ามา สื่อว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนเป็นคำถามอ่ะ ให้คุณถามตัวเองนะคะว่าสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าให้คุณถามตัวเองแหละนะคะว่าคุณเลือกเพราะอะไร อืม นะคะ คุณเลือกเพราะคุณกลัวว่าจะสูญเสีย กลัวว่าจะไม่มี หรือคุณเลือกเพราะใจของคุณต้องการมันนะคะ ถ้ามองคือเป็นพลังงานไพ่ที่เหมือนแบบว่าพลังงานที่เข้ามาคู่ควรกับคุณแหละนะคะ ซึ่งการที่คุณจะตัดสินใจเลือกอ่ะ ไพ่อยากจะให้คุณอ่ะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ในการที่จะตัดสินใจเลือก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ งานที่ทำความคาดหวังหรือภาระความรับผิดชอบหรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ พลังงานตัวนี้สื่อว่าให้คุณตัดสินใจเลือกแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวของคุณเองนะคะ เรามาดูต่อสิ เมื่อคุณตัดสินใจด้วยความซื่อสัตย์เห็นไหมนะคะ ซื่อสัตย์ต่อความต้องการของตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของคุณ พลังงานที่ตามมาก็คือสี่ไม้เท้า นั่นสื่อได้เลยว่าหลังการตัดสินใจที่คุณเลือกตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองตามความต้องการของตัวเองอะ่ะ มันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจอ่ะ คุณโล่งอ่ะ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกแบบสบายใจปลอดภัยอ่ะ อืม มันไม่ได้คิดไม่ได้ทุกข์ไม่ได้กังวลแล้วอ่ะ เพราะอย่างน้อยนะคะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไพ่ลิงก์กันมากเลยนะ อืม นะคะ พลังงานของ The Fool คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วอะเออ พอตัดสินใจเลือกก็ให้เริ่มต้นกับสิ่งสิ่งนั้นเลยนะคะ แม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นเส้นทางว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่อยากให้มองหรือว่ากังวลไปถึงอนาคตมาก แต่พลังงานไพ่ตัวเนี้ยขึ้นมาคือให้มั่นคงแล้วก็ให้อยู่ในปัจจุบันน่ะ ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันมีสีสัน ให้มันมีชีวิตชีวา ให้มันมีความสุข ให้มันมีความ enjoy ในเรื่องต่างๆที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ต้องกังวลไปถึงอนาคตว่า เฮ้ย กับคนคนนี้ในความสัมพันธ์ที่เข้ามาจะเป็นยังไงในอนาคต ยังไม่ต้อง เพียงแค่ว่าให้ทำวันเนี้ยให้มันรู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยสบายใจนะคะ ให้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะในวันเนี้ย อืม นะคะ ซึ่งพลังงานสี่ถ้วยนะคะ เป็นอะไรที่ย้ำว่าถ้าคุณยังมีความลังเล ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าบางครั้งโอกาสที่ผ่านเข้ามา อืม นะคะ มันอาจจะผ่านไปโดยที่คุณยังไม่ได้ทำอะไร โดยที่คุณยังไม่ได้ลองมันอะ บางทีอะมันอาจจะผ่านไปโดยแบบไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ จงอย่ากลัวกับการที่จะเริ่มต้น ไม่ต้องคิดกังวลถึงอนาคต ขอแค่เพียงให้แบบ ให้ลงมือทำหรือว่าให้เริ่มต้นเรียนรู้กับมันน่ะ ให้ใช้ชีวิตในปัจจุบันน่ะ ให้มันมีความสุข อย่ากังวลถึงอนาคต เพราะว่าในอดีตคุณก็ปล่อยไปแล้วไง พลังงานไพ่เห็นไหม เมื่อคุณปล่อยเรื่องราวในอดีตไปนะคะ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจของคุณน่ะ คือคุณจะไม่เครียด คุณจะไม่กังวล แต่มันจะกลายเป็นความมั่นคง ความสบายใจเข้ามาทดแทน อืม นะคะ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้านะคะ จงสนุกไปกับมันเหมือนกับเวลาเราเดินทางอ่ะ เราไม่ต้องแบบมุ่งไปทีเดียวค่ะ ปรึ๊ดทีเดียวให้มันถึงปลายทาง แต่อย่าลืมเก็บความสุข เก็บเรื่องราวระหว่างทาง เหมือนเป็นการตักตวง ประสบการณ์ ความสุข หรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสระหว่างทาง มันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดแล้วนะคะ มากกว่าการที่จะไปถึงปลายทางหรือว่าเป้าหมายที่คุณอยากจะไปด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น พลังงานไพ่บอกเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ก็อย่าลังเลในการที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้เปิดใจรับ ให้เปิดใจเรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้น แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบมัน หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจ ถ้ามีคนมอบโอกาสดีๆมาให้ ลองเปิดใจนะคะ บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รู้ว่า เอ้ย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทาย ลองทำดู อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูต่อสินะคะ นี่นะคะ พลังงานของหกไม้เท้านะคะ เป็นอะไรที่ย้ำชัดเจนเลยนะว่า ท้ายสุดแล้วอะนะคะ เพียงแค่คุณสามารถที่จะ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวคุณเองอะ อืมนะคะ ความซื่อสัตย์ของคุณที่มีต่อตัวคุณน่ะ มันจะเอาชนะทุกอย่างได้ ชนะอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะคะ ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ คือคิดยังไง พูดยังไง เหมือนแบบเรารู้สึกยังไง คือเราพูดออกไปอ่ะ อืม นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ จะไม่ได้รู้สึกอึดอัด ไม่ต้องแกล้ง ไม่ต้องเสแสร้ง แต่นี่มันคือตัวตนของคุณน่ะ แล้วเวลาที่คุณจะพูด จะคุย จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้คุณน่ะกลายเป็นในลักษณะนี้เลยนะคะ คือไม่เสแสร้งไม่อะไรอ่ะ แล้วก็จะมีความสุขไปกับสิ่งที่คุณเจอ เพราะฉะนั้นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยเนาะ ถ้าช่วงเนี้ยคุณอยู่ในสภาวะที่มันเหมือนกับแบบ เครียดอะ ทำเต็มที่แล้วแต่มันยังหยุดอยู่กับที่ ลองถามตัวเองนะคะ หาเวลาเป็นช่วงว่างที่แบบบางครั้งคือถ้าเราเครียดมากๆ เราไม่รู้จะคุยกับใครนะคะ ลองเขียนมันออกมานะคะ เขียนสิ่งที่คุณเครียดออกมา เพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้สภาวะความรู้สึกของคุณน่ะ อยู่ในจุดที่มันเครียดระดับไหน และอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเครียด บางทีคุณอาจจะรู้ว่าอ๋อ ฉันยังยึดติดอยู่กับอดีตนี้เอง สิ่งที่เคยผิดพลาด สิ่งที่เคยผิดหวัง ทั้งๆที่คุณก็ทำมันเต็มที่ แต่พอคุณได้เขียนมันออกมาจริงๆ คุณจะเห็นว่า ในความเป็นจริงอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้เต็มที่กับสิ่งที่คุณทำ อย่างแท้จริงก็เป็นได้ เพราะมัวแต่เอาความคิดเอาความรู้สึกไปจมอยู่กับอดีต แต่พอคุณปล่อยอดีต คุณก็จะสามารถ ไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นก็เป็นได้นะคะ จงเปลี่ยนจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ เพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นบางทีมันอาจจะมีพลังงานที่คู่ควรกับคุณแหละนะคะ เพียงแต่การตัดสินใจเลือกอะ พลังงานไพ่อะ อยากจะให้คุณซื่อสัตย์ กับความรู้สึกกับความต้องการของตัวเองนะคะ อยากทำก็คือบอกไป มันเหมือนกับเป็นการสื่อสารกับตัวของคุณเองนี่แหละ พอคุณซื่อสัตย์กับตัวคุณเองแล้วอะ อย่าลืมซื่อสัตย์กับคนที่ อยู่รอบๆตัวคุณ ซื่อสัตย์ยังไงนะคะ สื่อสารออกไปค่ะ คิดยังไง รู้สึกยังไง บอกเขาออกไป ซึ่งมันก็จะทำให้คุณอยู่ในสภาวะนี้แหละ สบายใจไม่ ไม่ได้กดดัน อยากทำก็คือบอกว่าอยากทำ ถ้าไม่อยากทำก็คือบอกเขาไปตรงๆว่าไม่อยากทำ แล้วก็บอกเหตุผลว่ามันเพราะอะไร อืม นะคะ แล้วจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะนี้ เนี่ยนะคะ แรกๆมันอาจจะยาก แต่พอคุณทำเรื่อยๆ เชื่อเถอะค่ะว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า คุณไม่ต้องกดดันหรือว่าอยู่ในสภาวะที่เครียดอ่ะ เนี่ยคือพลังงานในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณว่า สิ่งแรกที่คุณควรที่จะจัดการก็คือ อย่ายึดติดกับอดีตยอมรับการเปลี่ยนแปลง อืมนะคะ และซื่อสัตย์ต่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเลือกทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง สื่อสารกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์และสื่อสารกับคนรอบข้าง อย่างตรงไปตรงมาเช่นกัน มันจะทำให้คุณน่ะ ไม่ต้องกลับไปวนลูปอยู่ในความเครียด ความกังวล เหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้หรือเหมือนในอดีตนะคะ ทีนี้มาดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร เพิ่มเติมดีกว่าเนาะอืม พลังงานของ The Hermit นะคะ เหมือนพลังงานไพ่อะนะคะ สื่อว่าบางครั้งนะคะ ถ้าเราสื่อสารออกไปตรงๆ ด้วยความจริงใจนะคะ แม้ว่าคนที่คุณสื่อสารออกไปเขาจะไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องไปอธิบายค่ะ อืมนะคะ เพราะเชื่อเถอะค่ะว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนน่ะ เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นหรือว่าชอบในตัวเราได้ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เราควรที่จะบอกกับตัวเองคือ เราสื่อสารกับตัวเราเอง ซื่อสัตย์กับตัวเราเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเราเอง แล้วก็พูดกับเขาเหล่านั้น ด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์สื่อสารออกไปตรงๆเหมือนกัน มันจะเป็นอะไรที่ เราไม่เฟกอะ แม้ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจ แต่อย่างน้อยเราก็สื่อสารออกไปด้วยความจริงและความจริงใจ อืม อันนี้บอกได้เลยว่ามันเหมือนกับไพ่อะสื่อว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจคุณนะคะ เพราะเชื่อเถอะค่ะว่าคนที่ เขา เข้าใจคุณ หรือคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณน่ะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ เผลอๆนะคะ เขาจะรู้สึกแบบว่า เอ้ย พูดตรงๆก็ดี คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาก็จะกล้าพูด กล้าสื่อสารในสิ่งที่เขาคิด ต่อคุณตรงๆเหมือนกัน มันก็จะกลายเป็นว่าต่างคนต่างจริงใจต่อกัน ก็จะได้กัลยาณมิตรที่ดี แทนที่แบบว่า ไม่กล้าพูด แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเกรงใจ มันก็จะกลายเป็นว่าการสื่อสาร กับความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรอบๆข้าง มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวคุณและคนอื่นด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มจากการซื่อสัตย์ กับตัวคุณ พูดออกไปตามความรู้สึกด้วยความจริงใจ แม้ว่าเขาคนนั้นจะรู้สึกไม่พอใจ แต่อย่างน้อยสิ่งที่คุณได้ทำคือคุณไม่โกหกคุณไม่เฟกอะ เออ แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้กลับมาคือ คนที่เขาเข้าใจ เขาก็จะสื่อสารกับคุณมาในลักษณะเดียวกัน คือพลังงานเนี่ย อย่างที่ไพ่บอกเลย คุณจะได้คนที่มีพลังงาน คล้ายๆกัน เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ พลังงานของ ราชาไม้เท้าเนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่า ถ้าคุณ จริงใจอ่ะมันจะเป็นในสภาวะที่ คุณไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดจะมองยังไง มันเหมือนกับมั่นใจว่าเฮ้ยอันนี้คือพูดในสภาวะที่สื่อสารให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้าใจในความเป็นตัวของคุณน่ะ โดยที่ไม่เฟกอ่ะ อืมนะคะ เนี่ยนะคะ พลังงานสี่ดาบ สื่อได้เลยว่าอย่างน้อยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่คุณไม่ต้องเกิดความกังวลน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่า ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่คิดมาก กังวลมาก กลัวว่า สิ่งที่คุณพูดออกไป เขาจะไม่พอใจ คุณต้องพยายามทำให้คนอื่นพอใจ นั่นบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้คุณนอกจากจะเหนื่อยกับการที่ทำให้คนอื่นพอใจแล้วอ่ะ คุณยังรู้สึกมีความเครียดมีความกังวลในใจอีก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่ได้สนใจละ เพราะสื่อสารออกไปด้วยความที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอ่ะ มันก็จะทำให้คุณแบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลแล้วอ่ะ มันมีเวลาได้พักอ่ะ พักใจ พักความคิด พักสมอง เพราะไม่ต้องไปเอาเวลาไปคิด กับเรื่องที่ว่าคนอื่นจะพอใจในสิ่งที่คุณพูดหรือไม่พอใจ และไม่ต้องไปพยายามอธิบายแล้วด้วย เพราะตัวคุณเองคือไม่ได้แบบไปเฟกหรือไปหลอกลวงใคร แต่ทำไปด้วยความจริงใจ อืมนะคะ มาดูต่อสินะคะ นี่นะคะ พลังงานของราชินีเหรียญบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่คุณได้อะมันคือพื้นที่ที่มีคุณค่า ในลักษณะที่ เป็นตัวของคุณเองอะเป็นพื้นที่ของคุณจริงๆอะเป็นความสบายใจอะมันเหมือนกับว่าคุณได้รู้ว่าคุณต้องการอะไรโดยที่ไม่เฟกและคนอื่นที่มองเข้ามาเขาก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยแหละคือตัวตนของคุณ ถ้าเขาคนนั้นหรือคนอื่นที่อยากจะมารู้จักคุณน่ะเขาจะเห็นเลยว่าเนี่ยตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเข้ามาในวงจรชีวิตของคุณน่ะ เขาจะเป็นอะไรที่สัมผัสพลังงานคุณได้เลยว่า คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในลักษณะไหนคุณเป็นคนแบบไหน เพราะคุณชัดเจนแต่แรกแล้วไง อืมนะคะตัวเนี้ยนะคะคือสิ่งที่ไพ่สื่อออกมาอย่าไปจมกับสิ่งที่มันทำให้คุณทุกข์ใจอ่ะ หรือแม้แต่พลังงานในอดีตที่มันทำให้คุณทุกข์ใจเพื่อที่จะให้คุณไปข้างหน้านะคะจงกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเถอะเพื่อที่จะรับพลังงานที่มันคู่ควรกับคุณน่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะในการตัดสินใจเลือกต่างๆสื่อสารต่างๆจงซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของคุณเอง พอหลังจากที่คุณซื่อสัตย์กับความต้องการ และตัวคุณเองคุณสื่อสารกับคนรอบๆตัวคุณด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์สิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาคุณก็จะได้รับพลังงานที่ เป็นความซื่อสัตย์ความจริงใจเหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าคนเขาเหล่านั้นจะรู้สึกยังไง เพราะว่า ในความเป็นจริงนั่นแหละ เราไม่สามารถทำให้ถูกใจ กับทุกๆคนได้หรอกค่ะ อืม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณ ทำได้คือจริงใจต่อตัวเอง สื่อสารออกไปพูดออกไปด้วยความจริงใจ กับคนอื่นเช่นกัน เนี่ยแหละ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องไปอธิบายหรือว่าแคร์คนทุกคนหรอก สิ่งที่ฉันควรจะแคร์ก็คือ ตัวของฉันเอง อืม นะคะ แล้วคุณจะได้พื้นที่ของคุณ ในสภาวะที่นี่คือตัวฉัน นี่คือความสุข ใดๆคือฉันไม่เฟก ใดๆคือฉันไม่หลอก เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณเขาจะเห็นพลังงานของคุณอย่างชัดเจน เขารู้ได้เลยว่า เขาจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคุณ เพราะเขาก็สัมผัสได้เหมือนกันว่า คุณคือคนจริงใจคนหนึ่งที่รู้สึกยังไงก็พูดไปในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ มันคือพลังงานดีๆนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานที่ที่ไพ่อยากจะสื่อถึงทุกคนเนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย